แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตข้อมูลจาก เพจสมาพันธ์ผู้ประกอบอาชีพธุรกิจกลางคืนและธุรกิจบันเทิงแห่งประเทศไทยนะคะ โดยได้อัปเดตรวมคำถามหรือถาม-ตอบเกี่ยวกับการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาทสำหรับคนทำงานกลางคืนนะคะ โดยได้โพสต์สรุปถาม-ตอบเกี่ยวกับการลงทะเบียนเพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาท หรือเยียวยารอบใหม่จากประกันสังคมนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ โดยทางเพจสมาพันธ์ผู้ประกอบอาชีพธุรกิจกลางคืนและธุรกิจบันเทิงแห่งประเทศไทย ได้รวบรวมคำถามที่พบบ่อยรวมถึงข้อควรระวังในการลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์เงินเยียวยามาในคลิปนี้แล้วนะคะ โดยเป็นการรวบรวมคำถามจากที่มีการสอบถามเข้ามาบ่อยและข้อควรระวังอื่นๆที่อยากให้ เพื่อนๆสมาชิกช่วยกันแชร์เพื่อเป็นข้อมูลเพื่อให้เพื่อนร่วมอาชีพได้รับทราบนะคะ ขณะนี้มีผู้ที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาด้วยสาเหตุที่ยังไม่ได้ทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ในส่วนนี้ให้ผู้ประกันตนที่ได้ลงทะเบียนผ่านแบบฟอร์มไปแล้วให้รีบดำเนินการรวมถึงผู้ที่ลงทะเบียนใหม่ต้องทำตามเงื่อนไขทั้ง 3 ข้อ ไปดูคำถามแรกนะคะผู้ใดบ้างที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทจากสำนักงานประกันสังคม จากที่คณะรัฐมนตรีมีมติไปเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2564 ให้จ่ายเงินเยียวยาคนละ 5,000 บาทแก่ผู้ประกอบอาชีพอิสระ ทั่วประเทศที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศปิดสถานบันเทิง ผับบาร์คาราโอเกะจากการประกาศของสบค ที่ให้เลื่อนการเปิดสถานบันเทิงไปจากเดิมวันที่ 1 ธันวาคม 2564 เป็นวันที่ 16 มกราคม 2565 นักดนตรีนักร้องแดนเซอร์ ดีเจศิลปินตลกศิลปินลิเกศิลปินพื้นบ้านช่างเสียงช่างแสงช่างเวทีช่างภาพนิ่งช่างภาพวิดีโอช่างเครื่องดนตรีพนักงานขับรถพ่อครัวแม่ครัวพนักงานเสิร์ฟพนักงานเชียร์ดื่มพนักงาน PR แคชเชียร์พนักงานรับรถพนักงานทำความสะอาดพนักงานรักษาความปลอดภัยที่ทำงานในสถานบันเทิงต่างๆโดยตรงนะคะรวมถึงนักแต่งเพลงนักเรียบเรียงเสียงประสานเป็นต้นนะคะ ไปต่อนะคะหน่วยงานผู้จ่ายเงินเยียวยามี2หน่วยงานดังนี้นะคะ 1. สำนักงานประกันสังคมจะเป็นผู้จ่ายเงินเยียวยาสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 ซึ่งมีอายุไม่เกิน 65 ปี และต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ จึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาตามโครงการนี้นะคะ เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ต้องมีนายจ้างเป็นผู้ประกอบการประเภทสถานบันเทิง ผับบาร์คาราโอเกะเป็นผู้ยื่นเรื่องให้ ผู้ประกันตนตามมาตรา 39 และมาตรา 40 ต้องได้รับการรับรองจากสมาคมวิชาชีพที่จดทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทย 2 กระทรวงวัฒนธรรมสำหรับผู้ลงทะเบียนซึ่งมีอายุเกิน 65 ปี คาดว่ากระทรวงวัฒนธรรมจะได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาแทนสำนักงานประกันสังคม กระทรวงแรงงาน โดยทางกระทรวงวัฒนธรรมจะต้องจัดทำโครงการเพื่อเสนอขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรีต่อไปนะคะ ไปต่อนะคะ สมาคมที่สามารถรับรองอาชีพได้คือสมาคมใดบ้าง 1. สมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ 2. สมาคมศิลปินตลกประเทศไทย 3. สมาคมลิเกประเทศไทย 4. สมาคมผู้ประกอบอาชีพแสงเสียงภาพไทย สำหรับสมาคมผู้ประกอบอาชีพธุรกิจกลางคืนและธุรกิจบันเทิง ที่ท่านได้รับทราบข่าวสารอยู่ขณะนี้ ยังไม่ได้จดทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทย แต่เป็นการรวมกลุ่มของสมาชิกที่ช่วยประชาสัมพันธ์ โดยประสานงานกับทางสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยเป็นหลัก ดังนั้นทางสมาพันธ์ของเราจึงไม่สามารถ รองรับอาชีพให้ท่านได้ โดยข้อมูลที่ท่านกรอกในแบบฟอร์มจะถูกรวบรวม และจัดส่งให้สมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ไปต่อที่การตรวจสอบสิทธิการได้รับเงินเยียวยาและรอบการส่งข้อมูล รับเงินเยียวยานะคะ การจ่ายเงินเยียวยาครั้งที่ 1สำหรับผู้ประกันตนที่มีคุณสมบัติตามเงื่อนไข และมีการส่งรายชื่อ โดยการกรอกแบบฟอร์มก่อนวันที่ 10 ธันวาคม 2564 จะได้รับเงินในวันที่ 29 ธันวาคม 2564 นะคะ การจ่ายเงินเยียวยาครั้งถัดไป เมื่อผ่านการพิจารณาของสำนักงานประกันสังคม ทางประกันสังคมจะทยอยจ่ายเงินเยียวยาตามข้อมูลที่ทยอยได้รับทุกสัปดาห์ โดยผู้รับเงินต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน ทั้งนี้ผู้ประสงค์ที่จะรับเงินเยียวยาจะต้องทำการ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ผูกพร้อมเพย์ชำระเบี้ยประกัน และทำการลงทะเบียนผ่านลิงก์ที่ประกาศทางเพจสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยหรือสมาพันธ์ ผู้ประกอบอาชีพธุรกิจกลางคืนและธุรกิจบันเทิงเท่านั้น โดยลงทะเบียนและทำตามเงื่อนไขข้างต้นได้ถึงวันที่ 14 มกราคม 65 เท่านั้นการจ่ายเงินจะทยอยจ่ายเป็นรอบจนจบภายในเดือนมีนาคม 65 ข้อควรระวัง 3 สิ่งที่ต้องทำสำหรับผู้ประกันตนที่ต้องการรับเงินเยียวยานะคะ 1. สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ทาง www.sso.go.th 2. ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเท่านั้น 3. ลงทะเบียนผ่านแบบฟอร์มของสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยทางลิงก์ ในส่วนของ ลิงก์ ประกันสังคมและลิงก์ลงทะเบียนผ่านแบบฟอร์มจะอยู่ใต้คลิปนะคะ และสำคัญที่สุดข้อควรระวังมิจฉาชีพที่เข้ามาแสดงตัวว่าเป็นตัวแทนในการรับจ้างทำธุรกรรม หากพบเห็นทางสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทย จะดำเนินคดีทางกฎหมายทุกกรณีนะคะ ทั้งนี้ผู้ที่ทำตามเงื่อนไขครบทั้ง 3 ข้อแล้วนะคะ สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ทางลิงก์ จะอยู่ใต้คลิปนะคะ นั่นก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ การจัดส่งเงินเยียวยา 5,000 บาททางสำนักงานประกันสังคม ได้ทำการจ่ายเงินรอบแรกในวันที่ 29 ธันวาคมที่ผ่านมา เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ และสำหรับคนที่รายชื่อตกหล่นให้สมัครเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ภายใน 14 มกราคม 2565 และให้สมาคมรับรองภายใน 28 มกราคม 65 โดยจะได้รับเงินเยียวยาในรอบถัดไปนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจสมาพันธ์ผู้ประกอบอาชีพธุรกิจกลางคืนและธุรกิจบันเทิงแห่งประเทศไทยนะคะ